ท่านผู้ชมครับ ก็ในยุคนี้ในยุคที่รัฐบาลไทยเนี่ย กำลัง พูดถึงเรื่องการ เคอร์ฟิวแล้วก็ในเรื่องพรกฉุกเฉิน เพราะว่าป้องกันและก็การหยุดเชื้อเพื่อชาติอะไรพวกนี้ไวรัสโควง COVID อะไรพวกนี้ มันเข้ากับสถานการณ์ที่ กำลังแย่ ข้าวยากหมากแพงประชาชนไปไหนไม่ได้ นะฮะทางราชการทางหน่วยงานต่างๆทางรัฐบาลนี่จะช่วยนะครับ ทีนี้ ไอ้คนไอ้คนที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ไอ้คนแย่จริงๆกลับยังไม่ได้ไอ้คนที่มีจะกินไอ้คนที่มีใช้อยู่ทุกวันกลับได้ตังก่อนอ่ะไม่เป็นไรขอให้ได้ทุกคนแล้วกันนะครับเพราะใช้ เอ ไอ อ่าเขาเรียกว่า ปัญญาประดิษฐ์ทางคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้ไปไหน ผมมานึกถึงสมัยโบราณโบราณที่เขาบอกว่าไม่มีอะไรจะกินต้องไปเอาขีขีคือดอกของไผ่ไปขูดหัวเผือกหัวมันหัวกอยอะไรมากินนะครับวันนี้เนี่ยจะพาท่านผู้ชมมาชิมหน่อย นี่กอยฮะกอยจริงๆ กอยมันจะมีสีเหลืองด้วยแต่อันนี้เป็นสีขาวนะ กินทานข้าว ในยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ย ขูดนะครับ ฝานให้ดีๆแช่น้ำ เพราะมันมี สารที่มันคันอยู่ต้องแช่น้ำออก พอเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาด จะให้ดี ต้องน้ำปูนด้วยล้างให้ดีๆมันจะได้กรอบ แล้วก็นึ่ง นึ่งมันข้าวหน่อยครับ มาหม่ามาอะไรเรียบร้อยมานึ่งนึ่งเสร็จปุ๊บ คลุกเคล้ากับน้ำตาลนิดๆไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะเพราะไอ้เชื้อไวรัสโคโคโลโคโรนาโคโรนาอะไรเนี่ยมันชอบความหวานมันชอบน้ำตาล นะฮะ พอเสร็จแล้วก็อย่าลืมเนี่ย น้ำขิงน้ำ มะนาวน้ำมะขงมะขามอะไรที่มันเป็นแคลเซียมอ่ะได้หมดนะครับ ในกินกอย